เห็นป่ะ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  เห็นป่ะ เห็นป่ะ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  เห็นป่ะ สามก้อนแล้วสามก้อนอันนี้อ้าว อันหนึ่ง เออ ไปเล่นน้ำเปล่าโอ้ยข้าวยังไม่อยากกินอยู่ <laughs> อยากไปแต่ที่พักแล้ว ได้กินเองไง ใส่เข้ามามาแล้วเกิน เดี๋ยวเอาของฉันก็ได้ค่ะเพราะต้องตามผู้ปกครอง อ๋อไงเดี๋ยวไม่ได้ไงเดี๋ยวติดต่อน้องเขา
ไม่รู้โน้ตสีเหลียเนี่ย
เออนกสีจากไหนอ่ะ ดูดูดูอ๋ออุ้ย นกมาแล้วอยู่ไม่ไหว ฮะไปก่อน อะไรอ่ะ
เอ๊ะตรงนี้เป็น
นู่นนู่นนู่นดูดูดู โอ้น้องมันตื่นเต้น
มีตัวเดียวไอ้ตัวเนี้ย
น้องมันตื่นเต้นไม่ยอมออก
เหนื่อยมา
ดูตัวอัตตา เขา
มาเร็วมาเร็ว มาเร็ว มาเร็ว ไหนปลาปลาอยู่ไหนปลา
โอ้มันมาหาเฮ้ย เฮ้ย มาดูอะไรกันล่ะนุชเลย
ตัว เข้าแล้ว ไหนปลา
ปลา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  ย่านั่งนี่ค่ะ ไม่เอา
ไหนมันลอยยัง
ยังดีทำไม่เป็นเลย อ่ะทำ อยากเดินไหมอยากลองเดินสักหน่อยไหม อ่ะอยากลองเดินสักหน่อยไหม
เดี๋ยวไม่กินกันน้ำ
ยิ้มแม่
สองสามโดด ว่ายน้ำมา เออ เอาไปขึ้นขึ้น ปล่อยมือดิปล่อยมือดิ เออขึ้น เนี่ยรับอยู่เนี่ยก็รับอยู่เนี่ย ขึ้นแค่นั้น ไปว่ายน้ำว่ายน้ำ เอาขี่ดิ ลอยทำไมแล้ว เนี่ยเออจับหัวไว้ พร้อมยัง ฮะ ดูดินะดูดูเลยว่า
เออไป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 
ไปที่เดินไปตรงนู้นลำน้ำน่ะ
เดินไปดิ
วิ่งไว้วิ่งไว้ วิ่งไว้ โอ้โห
พ่อไปรดน้ำก่อน
นะนะเห็นไหม ไหนไหนเออเอารองเท้าถอดแล้วตามตามนี้พอ
หาตัวไหนอ่ะ
เออ
ตรงนี้เหรอ
ไหนอะ
นี่เหรอ
เออ
หาตรงนี้เหรอ
ไหนไหน
เอารองเท้าใส่ให้มันน่ะ
ไหนเอาว่าวเปล่า เอาว่าวเปล่า ลืมเอาว่าวมาเลยวะ
เดินเปลือกหอยเต็มหมด
เออ
เดินไม่อยู่แล้วให้น้องอันนึงนี่น้องอันนี้น้องอัน
ขอน้องมี นี่ปู ไม่เอา
ครับพ่อไว้นั่งแล้วเพื่อนเพื่อนแล้วเอ๋ ไว้ไอ้มิวไม่เอา ไม่มีชุดเปลี่ยนอยู่เดี๋ยวเปลี่ยนให้ เป็นยองเอาแล้วน้ำมาแล้วหมดแล้วเพื่อนเปียกตูด
เดี๋ยวเดี๋ยว
มาแล้ว
ไหน
โน่
เออไปวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป
เออเล่นตรงนั้นนะอย่าไปไกล เออแค่ตรงนั้นแหละก็มีที่อาบน้ำมั้งมีจะไปเอาเตรียมไว้ก่อนเสื้อผ้ามันอยู่ในกระเป๋า เออเดี๋ยวไปล้างตัว
รักตูแล้วแม่
เออเดี๋ยวไปล้างเอา
เออเล่นไป
อยากอย
อย่าเลยอย่าเลยเดินลงไปได้มาไม่เอาได้ไม่ไม่ถึงน้ำมาเล่นไป
พอยังเฮ้ย พอแค่ว่าพอแค่นั้นพอ เอามาแล้วคืนมาแล้วคืนมาแล้วโอ้ย เอ้ย มาเยอะมาเยอะมาเยอะ
เอ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยไปไหน
ไปไหนครับ เดี๋ยวหอยบาดเดี๋ยวหอยบาด
ไปไหนน่ะ ไปไหนเอา เอา มาลุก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 เลย ลุกเออ
หัวทิ่มไปแล้วน่ะ
มาเช็ดหน้าหน่อย
เอาผ้ามาเช็ดหน้า หัวทิ่มไปเลยป่ะ